สวัสดีรังที่สองนะครับผมเนี่ยครับที่ปล่อยครับพี่มิวไว้วันนั้นนะครับ วันนี้ใหญ่มีหัวน้ำนะครับผม วันนั้นน้ำน้อยนะครับ ไปลุยกัน จะแตกด้วย
รอบไปแล้ว
มือครบหนู วัน ไหนยัง หนูเตรียมนะระวังผึ้งนะ
อีกหลังหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้าม จุดครบกันครบดับ โอเคตัวอ้อนทำแล้วนะครับ หรือที่เราปล่อยไว้ไม่ดูนะ
หวนมาหนูฟันอย่าลืม
โอเคครับหัวน้ำพอมีครับผม
หวนไหม
ไม่กวนเกสรพอมีหัวน้ำพอมีถอดกลางหน่อยหนึ่ง
หวนไหม
ได้อยู่
หลังหรือเปล่า ปล่อยเนาะ
ปล่อย ล้างปล่อยนะครับหลังเนี้ย เห็นช่วงดำๆนะครับ ปล่อยไว้ดีกว่า เผื่อรับหน้า อยู่นี่เรื่อยอะถ้าเกิดแบบไม่มีคนมาเอานะให้มันทำหัวน้ำต่อ รังที่บ้านนะตี3 รอบอะ ครับลงมาแล้วเดี๋ยวข้ามน้ำกลับ
ไปหนูออกไปนู้น รังผมไม่ได้เอามานะครับ มีนะครับผมอันนี้เดี๋ยวมาดูรอบที่3รอบที่2จัดมาแล้วครับผมโอเคขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด ไปครับผมพอได้คุณน้ำนะครับ สวัสดีครับผม